คุณเคยได้ยินคำว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเท่ากับการช่วยเหลือตัวเองไหมครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆจะขยายความจากข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองนิยามความสำเร็จของเราว่าความสำเร็จเราเท่ากับการที่เรามีความสุขมากขึ้น และเรามีความเจ็บปวดน้อยลง ถ้าเกิดเราคิดแบบนี้นะครับ เราสามารถจะผูกความสำเร็จของเรานะด้วยการที่เราเนี่ยช่วยผู้คนรอบข้างเราให้รู้สึกมีความสุขมากขึ้น และช่วยเขามีความทุกข์น้อยลง นั่นเท่ากับความสำเร็จของเราเช่นกัน อันนี้เป็นเทคนิคแบบง่ายๆ ผมอยากให้คุณลองทำเป็นแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเข้าไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าเขาโอเคมากขึ้น คุณลองจับความรู้สึกตัวเองดีว่า เฮ้ย คุณรู้สึกประสบความสำเร็จกับวันนี้หรือเปล่า ลองทำแบบฝึกหัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเป็นแบบฝึกหัดที่แสนวิเศษ โดยการที่คุณเอาตัวเองออกจากความเป็นตัวเองภายในตัวเอง เอาพลังทุกอย่างที่เรามีออกไปช่วยเหลือผู้อื่น แล้วความสุขเหล่านั้นจะตอบกลับคืนมาให้เรารู้สึกกับความสำเร็จเหล่านั้น และจงขอบคุณกับความรู้สึกตรงนั้น แล้วก็ทำมันบ่อยๆ และคุณจะเคยชินกับอารมณ์แห่งความสำเร็จ Feeling success is the best feelings ลองดูครับ สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งการเปลี่ยนแปลง Crispr the betterment of self-creation คอนเทนต์พิเศษไม่มีในช่องทั่วไป เพียงกดปุ่มสมัครสมาชิก คุณจะได้สิทธิ์เข้าถึงคอร์สไลฟ์สดออนไลน์ และคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น แล้วพบกันครับ